คลิปนี้ก็ยังอยู่ในศาลากลางงานผลไม้ของดีเมืองเลย ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 22 ข้อยสิมากินเก่งทะเลดอง สิมากินอาหารทะเลพี่น้อง มีแต่แนวเป็นตาแซ่บใช่ปะ หอย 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 ใครอยากกินหอยไหม <laughs> กินหอยป่ะพี่น้อง หอยนางรม หอยนางรม อันนี้ก็เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ อันนี้อะไรครับพี่
แช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา เฮ้ย
60 บาท
60 บาทพี่น้อง ป๊าด 60 บาท มีอยู่จริงอาหารทะเล
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง 60 บาท ยกเว้น อันนี้
หอยนางรม
หอยนางรม 100 กับปลาแซลมอน ปลาแซลมอนสดๆ 100 ครับผม นอกนั้น 60 บาท 60 ทั้งร้านเลย ป๊าด เบิ่งกุ้ง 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 สดๆ พี่น้อง สดๆ อันนี้เรียกว่ายำกุ้งเหรอครับพี่
ยำกุ้งสด
ยำกุ้งสด อันนี้
ยำปู
ยำปู
ปูไข่
โอ้ เรามีสองน้ำเหรอครับพี่
มีปลาร้ากับน้ำยำแซ่บ
โอ้ น้ำปลาร้ากับน้ำยำแซ่บ โอ้ย น้ำลายข้อยแตก เว้าบ่ได้ น้ำลายแตกใส่แนวกินเพิ่น <laughs> อันนี้คือ
ดองซีอิ๊ว
ดองซีอิ๊ว แซลมอน แซลมอนดองซีอิ๊ว
ซีอิ๊วเกาหลีครับ
ซีอิ๊วอะไรนะพี่
ซีอิ๊วเกาหลี
ซีอิ๊วเกาหลีครับผม อันนี้ก็
กุ้งดองซีอิ๊ว
กุ้งดองซีอิ๊วครับผม
10 บาท
60 บาท อย่ามาเบิ่งพี่ มาเบิ่งพี่ 60 เบิดไปพี่น้อง 60 เบิด อาหารทะเล 60 บาท สุมเจ้าเคยกินบ่ หิมะ หิมะ 60 บาท ราคาถืกกระดอกกระเดี้ย <laughs> ข้อยเกือบใหม่ใส่เจ้า <laughs> 60 บาทครับผม
แนะนำ
แนะนำซิกเนเจอร์ของร้านเก่งทะเลดองคือ
ยำแมงกะพรุนน้ำมันงา
ยำแมงกะพรุน
น้ำมันงา
เออ ข้อยเคยเห็นแต่เขาว่าแมงกะพรุนตอดนี่ นี่เหรอหน้าตาแมงกะพรุนเนี่ย 60 บาท
ผมจะยำให้เลย
โอ้ เพิ่นสิยำให้กิน เพิ่นสิยำให้กินพี่น้องพุ้นนะ กำลังโคเลสดๆ โคเลสดๆ เก่งทะเลดองอยู่ด้านหลังของพระบรมเหมือนกันครับ อยู่ในศาลากลางนี้นะ เข้ามาเด้อ อย่างละ 60 อย่างละ 60 สิกินยำแมงกะพรุน ก็บ่เคยกินจักเทื่อ ได้ยินแต่ว่ามันตอดคน <laughs> มื้อนี้แหละข้อยสิตอดมัน ข้อยสิซวบมันเบิ่ง อื้อหือ โอ้ย ข้อยเห็นแต่หน้าตาก็เป็นตาน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง ยำแมงกะพรุน เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาบ่เคยกินจักเทื่อ ได้ยินแต่ว่ามันตอดคน มื้อนี้ข้อยสิซวบมันก่อน อื้อหือ อื้อหือ กรุบๆ อยู่จัง ยำแมงกะพรุน อื้อหือ 60 บาท ว้าย แซ่บบ่มีทิพย์ มันกรอบกรอบกรอบดีจังพี่น้อง
ไปก็จะเอา
พี่หมากิน พี่หมากินอ่ะ ยำทะเลพี่หมาแซ่บ แซ่บแต่ว่าแซ่บบ่มีทิพย์ 60 บาท 60 บาทพี่น้อง ยำแมงกะพรุน แซ่บแซ่บ สวัสดีครับ พี่หมา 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 มากินตัวอยู่นะ ว้า แซ่บอีหลี แต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาบ่เคยกินจักเทื่อ ยำแมงกะพรุน พี่หมาเดินงานเท่าละกลาง คันบ่ได้กินเนี่ยฟ้าวตายฮะ แซ่บ บึดเดียวบึด แซ่บพี่น้อง กับเก่งทะเลดอง เก่งทะเลดอง งานในศาลากลางเด้อพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 22 งานผลไม้ของดีเมืองเลย ด่วนเลยนะ 60 บาท ไปหาซื้ออยู่ได้บ่มีอีกแล้ว ทุกอย่าง 60 บาทครับผม ยกเว้นแซลมอนสด 100 กับ
หอยนางรม
กับหอยนางรม 100 ซื้ออะไรครับคุณพี่ กินปู ปูปี ปูหนีบ อีปี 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 โอ้ย เจ็บหลาย <laughs> 60 บาทครับผม กินแล้วอย่าลืมรีวิวนะครับ มาแซ่บแซ่บมาสิเด้อ
แซ่บแซ่บ
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ